แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตโครงการคนละครึ่งเฟส3เช็ค SMS หรือยังลงทะเบียนไม่สำเร็จต้องทำยังไงต่อนะคะ เช้านี้แอดมินก็ได้เช็ค SMS จากคนรอบข้างแล้ว บางคนก็ได้รับแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้รับนะคะ ทีนี้คลิปนี้เราจะมาอัปเดตว่าหลังจากเช็ค SMS แล้วหากลงทะเบียนไม่สำเร็จจะต้องทำอย่างไรนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ วันนี้ก็วันที่ 16 มิถุนายน 2564 แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เริ่มเปิดให้ใช้สิทธิ์ 1 กรกฎาคม 2564 สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 3หลังจากลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 เสร็จแล้วต้องคอยเช็ค SMS ในมือถือว่ามีข้อความจากโครงการส่งมาหรือยัง โดยจะมี 2 แบบคือ ลงทะเบียนไม่สำเร็จและลงทะเบียนสำเร็จแล้วจะต้องทำยังไงต่อนะคะ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ทั้งกลุ่มที่ 1 ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ในเฟส 1 และเฟส 2 และกลุ่ม 2 ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งมาก่อนต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด ซึ่งหลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วจะสามารถเช็คผลการลงทะเบียนได้ทาง SMS ที่ต้องรอภายใน 3 วัน แต่พบว่า ตั้งแต่เมื่อวานนี้ 15 มิถุนายน หลายคนก็เริ่มได้รับ SMS แสดงผลการลงทะเบียนแล้ว วันนี้ชวนมาเช็ค SMS แสดงผลการลงทะเบียนว่าของคุณเป็นแบบไหน แล้วหากลงทะเบียนไม่สำเร็จต้องทำอย่างไรต่อคลิปนี้มีคำตอบนะคะ 1 SMS ระบุลงทะเบียนสำเร็จ ผู้ที่ลงทะเบียนร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 คนไหนได้รับ SMS ที่ระบุว่าลงทะเบียนสำเร็จโปรดใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังเริ่มวันที่ 1 กรกฎาคม 64 แปลว่าคุณได้ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งมาก่อน ก็คือต้องไปยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตัง ซึ่งแอดได้ทำคลิปการยืนยันตัวตนไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะใต้คลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมในคนละครึ่งเฟส 1 เฟส 2 มาแล้ว หมายความว่าคุณเคยได้ทำการยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังแล้ว ไม่ต้องยืนยันตัวตนซ้ำอีก และให้รอเงินที่จะโอนเข้าในแอปเป๋าตังในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ได้เลย โดยเป็นการโอนงวดแรก จำนวน 1,500 บาทนะคะ 2 SMS ระบุลงทะเบียนไม่สำเร็จฟังดีๆนะคะ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3แล้ว ได้รับ SMS ที่ระบุว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้อง แปลว่าคุณกรอกข้อมูลส่วนบุคคลผิดพลาดไป ไม่ตรงกับข้อมูลในฐานระบบ เช่น พิมพ์ชื่อนามสกุลผิด พิมพ์เลขบัตรประชาชน หรือเลขหลังบัตรไม่ถูกต้อง ดังนั้นคุณต้องเข้าไปกรอกข้อมูลในระบบใหม่อีกครั้ง เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ร่วมโครงการ ทั้งนี้มีข้อมูลจากนางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ระบุว่าโครงการคนละครึ่งเฟส3จะไม่ตัดสิทธิ์ผู้ที่มาลงทะเบียน เพราะไม่มีเงื่อนไขเหมือนโครงการเราชนะ กล่าวคือไม่มีเงื่อนไขของเงินฝากเกิน 500,000 บาท ดังนั้นหากคุณเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป ไม่ต้องเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถร่วมโครงการได้ทุกคน 3. กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จแก้ไขข้อมูลได้ที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ หากคุณได้รับ SMS ว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้อง สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องได้ 2 ช่องทาง คือช่องทางที่ 1 นะคะ เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com โดยต้องเข้าไปกรอกข้อมูลใหม่ทั้งหมด รอบนี้เช็คให้ละเอียดถูกต้องครบถ้วนก่อนกดยืนยันนะคะ ช่องทางที่ 2 เข้าไปแก้ไขที่แอปเป๋าตัง โดยช่องทางนี้แอปจะดึงข้อมูลมาให้แล้วบางส่วน ซึ่งทำให้สามารถแก้ไขข้อมูลได้รวดเร็วมากขึ้น 4. เจอข้อความอื่นๆจากแอปเป๋าตัง นั่นแปลว่า สำหรับบางคนที่เข้าไปลองใช้งานแอปเป๋าตังอาจพบข้อความที่ระบุว่า หมายเลขบัตรประชาชนนี้ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3แล้ว แปลว่าคุณลงทะเบียนได้แล้วไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำ ให้รอ SMS ยืนยันผลการลงทะเบียนนั่นเอง เช็คผลการลงทะเบียนย้อนกลับไปอ่านในข้อ 1 และข้อ 2 นะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ คนละครึ่งเฟส3 เช็ค SMS กันแล้วหรือยัง ทยอยส่งแจ้งแล้วนะคะ หากลงทะเบียนไม่สำเร็จต้องทำอย่างไร มีคำตอบในคลิปนี้แล้วนะคะ